คอนเซ็ปต์ก็คือเราต้องการที่จะเน้น Product หลักก็คือชาไทยใช้ชาจาก 3 สายพันธุ์นะครับเพื่อเอามา blend ให้เป็นตัวชาไทยในสไตล์ของ Sicha ครับเรามี passion ว่าเราอยากพัฒนาชาไทยให้มันมีคุณภาพที่ดี จุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือว่าเราขายในคอนโดนะครับในตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงโควิดแรกๆเลยนะครับแต่เราไม่ได้เห็นถึง situation ในตอนนั้นเราถึงจะทำนะครับแต่เรามองว่ามันเป็นช่วงจังหวะพอดีที่เราอยากจะทำก็เริ่มต้นโดยการขายใช้ออนไลน์เป็นเป้าหมายหลักของเราในการขายนะครับหลังจาก1เดือนแรกเนี่ยเราก็ได้รับผลตอบรับที่ดีขึ้นนะครับผ่านไป1ปีนะครับเราก็เริ่มที่จะหันมาเปิดหน้าร้านแนวคิดการทำธุรกิจนะครับจริงๆเจมอยากจะบอกแล้วก็ให้กำลังใจการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจใดๆก็ตามนะสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือเราจะต้องมีใจที่จะรักกับสินค้าผมจะบอกว่าถ้าเรามีใจรักจริงๆอ่ะเราจะทำมันได้ดีมากๆมากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำ